สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wezone Gaming นะครับ และตอนนี้เราอยู่ในเกม demo นะครับ เป็น demo ของเกม สาวๆอย่ามายุ่ง ผมข้าจะเป็นเซียนนะครับผมเป็นเกมภาคต่อของเกมสาวๆอย่ามายุ่ง ผมจะเรียนนะครับ หรือ No Late or No Lady นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปตัวนี้เป็นตัว demo นะครับ ซึ่งจะมีถึงเนื้อเรื่องถึงไหนเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวเต็มเนี่ยจะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบ น่าจะนะ ถ้าจำไม่ผิด ซึ่งแน่นอนว่ามีแต่ภาษาจีนเท่านั้นนะครับ แต่เราก็จะมาแปลให้นะ ใครอยากดูก็ดูแล้วกันครับ ไปเริ่มกันเลย ผมหลินฟาน
纯阳灵根拥有
เจ้าของรากวิญญาณหยางบริสุทธิ์ ศิษย์ชายเพียงคนเดียวในสำนักบำเพ็ญหญิง
女子修仙宗门后半尊的唯一男
ผมโคตรหนักใจ โอ้ย
小师弟，加油，你就快起来了。
มันเหนื่อยเกินไป
太费劲了，
ศิษย์พี่ลองลงไปก่อน
二师姐，要不然你先下来。
ดีไหม
难道我不下来，你就起不来吗？
ถึงจะไม่อยากยอมรับก็เถอะ
虽然我不想承认，
แต่มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
但情况就是这样子的。
但如果我下来了，你起来还有什么用啊？
รอให้ผมขึ้นไปก่อน
你等我先起来了，
ค่อยขึ้นมา
再上来。
不要，我就要在上面。这种事情不能够偷奸耍滑的。
嗯，那我下来。
ได้ งั้นผมลง
啊，这御剑应该要能承载两个人的。
เออ ช่างมันเถอะ
不管了，
เฮ้ย
起。
เฮ้ย ทำได้แล้ว
小师弟，起是起来了，但时间太短了。
等我休息休息，
ให้ผมได้พักสักครู่หนึ่งเถอะครับ
第二次会更好。
白婉婉，你在干嘛？
大师姐，你看我这像在干嘛呢？
还不赶紧起来！
那你也得先问问小师弟想不想我起来啊？
อันนี้นะครับลุกขึ้นเถอะศิษย์พี่ อันนี้ เออกำลังสนุกเลยกำลังดีเลยศิษย์พี่ ลุกขึ้นเถอะครับ ลุกขึ้นเถอะครับ กระบี่อยู่ต่อหน้าตาแล้วครับพี่
二师姐，
ศิษย์พี่รอง
你先起来吧，
ลุกขึ้นก่อนเถอะ ถ้าศิษย์พี่ใหญ่เข้าใจผิดจะไม่ดีนะ
让大师姐误会就不好了。
你就这么怕他误会啊？
你筑基都还没成功，气息还有些悬浮，御剑太早了点。三师妹精通炼丹，你去问问她有没有能够稳固境界的丹药。
那我陪你去吧。
你站住！
大师姐有何指教啊？
看你不爽，做一场。
小师弟他要打我。
หืมศิษย์พี่สาม
大师姐，
三。
哎，
ไปละไปละ
好的好的。
ศิษย์พี่ใหญ่บอกให้ข้ามาที่ห้องปรุงยา
大师姐让我来炼丹房找适合我的丹药，
ค้นหายาที่เหมาะกับตัวเอง
但是
แต่ไอยานั่นน่ะ
这丹药究竟在哪？
มันอยู่ที่ไหนละเนี่ย หืม อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ดูภาพเขียนนะครับ ดูโต๊ะ ดูจดหมาย ดูชั้นวางหนังสือนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเกมแนวนี้เนี่ย แน่นอนว่ามันก็ต้องดูทุกอย่างนั่นแหละ ภาพเขียนก่อน ความโกรธทำให้ผมร่วง
生气掉头发，
ศิษย์พี่สามนี่อารมณ์ร้ายจริงๆ
三师姐脾气确实不太好。
ทันสวรรค์ มันอะไรล่ะเนี่ย
啊，我
นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย
比灵韵精纯好多倍。
บริสุทธิ์กว่าพลังวิญญาณหลายเท่าเลย หืม นี่คืออะไร ถึงเหลยเซียวคนงาม
美丽的雷霄小姐亲戚，
นี่มันลายมือของเหวินเหลินหวาไม่ใช่เหรอเนี่ย
这不是文仁华的字迹吗？
ไม่คิดเลยว่าจะเขียนจดหมายแบบนี้ให้กับศิษย์พี่สาม
他居然给三师姐写这种信。嗯，
นี่คือตำราลับการหลอมยา
这都是炼丹的秘籍吧？我学习学习。
ขอดูสักหน่อย คู่มือช่วยเหลือตัวเองจากอาการเจ็บหน้าอก
心绞痛的自救手册，
เคล็ดลับการสื่อสารระหว่างอาจารย์และศิษย์
师徒沟通心得，
จะเป็นอาจารย์ที่ดีได้อย่างไร
如何做个好师傅？哇，这都是些什么玩意儿啊？
นี่มันอะไรกันเนี่ย เออ แล้วผมเพิ่งสังเกตเห็นทางด้านขวา ผมก็ลืมไปเลยว่าเกมนี้ตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะ มันมี mechanic อยู่ก็คือการหาของครับ ซึ่งเราต้องหาของแล้วก็มันจะมีให้เราตอบ choice พิเศษได้ ถ้าเราสามารถหาของได้ครบ ซึ่งในทางขวามือเนี่ยมันมีจดหมายเราเจอไปละ หนังสือเราก็เจอไปละ อีกอันนึงก็คือเตา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราคลิกที่เตาได้ นี่คือเตาหลอมยา ยังอุ่นๆอยู่เลย เฮ้ย ทำไมถึงมีไฟดูดแล้วเนี่ย อ่า นี่นะครับ มันเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่เกมอื่นอาจจะไม่มีมั้ง น่าจะไม่มีแหละ เพราะว่าผมก็เล่นมาหลายเกม หรือผมไม่จำก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร ไปต่อเลยแล้วกัน
怎么就教不好呢？是我的问题吗？是的吧？
สศิษย์พี่สาม
你刚才什么都没有听见，对吧？
ไม่
算了，还是把你电到失忆比较好。
เออ ไม่ ไม่จำเป็นศิษย์พี่สามข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน
三师姐，我是来求你帮忙的。
说，
พลังปราณข้าไม่ค่อยเสถียร ขอยาสักเม็ด
境界不稳，你快筑基了是吧？
ใช่แล้ว
很好，丹药我可以给你，但我需要你帮我做件事情。
อะไรเหรอ
什么？我师傅把我甩给你了？
อืม ศิษย์พี่สาม นางต้องเก็บตัวฝึกวิชาอีกหน่อยน่ะ ให้ข้าแนะนำเจ้าจนถึงขั้นสร้างรากฐาน
太好了，哎，那你准备怎么指导我呀？
บอกตรงๆนะ ยังไม่ได้คิดไว้เลยอ่ะ ยังไงซะ ข้าก็ยังไม่เคยสอนใครเลย
哎，没事的，没事的。我呢，人称修行小天才，很好教的。
อัจฉริยะด้านทำให้ลำบากอะดิ
胡说，那是因为我师傅没有找到适合我的修炼方式。
งั้นเจ้าคิดว่าเจ้าเหมาะกับการฝึกแบบไหนล่ะ
嗯，哎，小师叔，你听说过双修吗？
บำเพ็ญคู่
嗯。
นั่นขั้นสูงสุดของการบำเพ็ญเพียร มีข้อกำหนดที่สูงมาก ระดับของเจ้าต่ำเกินไป เกรงว่าจะรับไม่ไหว
哎，那我一个人不行，多几个人不就行了吗？
นั่นบำเพ็ญหมู่แล้ว เออ มันขัดต่อกฎสวรรค์น่ะ
哎，小师叔啊，这个双修的过程会很痛苦吗？
แสดงให้ดูกับเจ็บมาก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะอันนี้ แสดงให้ดูดีไหม หรือบอกไปเลยว่าเจ็บมาก อืม แสดงให้ดู แสดงให้ดูแล้วกันนะ ท่านเซียนกล่าวไว้ว่าความรู้ที่แท้จริงเกิดจากการลงมือทำ และยังกล่าวอีกว่ามอบปลาให้คน ไม่สู้สอนคนจับปลา
什么呀？哎，小师叔，
ไม่ต้องกลัว อย่าหนีสิ ข้าไม่ได้จะกินเจ้าสักหน่อย
小师叔，你你干嘛呀？
ข้าจะสอนแก่นแท้ของการบำเพ็ญคู่ให้แก่เจ้า เจ็บหรือไม่เจ็บ เจ้าต้องลองด้วยตัวเอง
你别这样，你这样，
ข้าทำแบบนี้แล้วไง
你好骚啊！
เจ้าไม่กลัวข้าเลยเหรอ
不怕，但是我怕你再这样下去，我把持不住，做一些违背小师叔意愿的事情。
เออ ใช่ ขอโทษนะ
没没关系。
林凡，
ศิษย์พี่ใหญ่ แย่แล้วแย่แล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ไม่ชอบเห็นพวกเจ้าเข้ามาในห้องข้าที่สุด
啊，那那怎么办？我我是不是该藏起来呀？这。
ไปซ่อนซีกับซ่อนด้วยกัน ไปซ่อนซะไป ยังพูดอยู่อีก รีบไปเร็ว
我进来了啊。
เฮ้ย ศิษย์พี่ใหญ่มานี่ได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวศิษย์พี่ไม่มี ไม่มี ไม่มีใครจริงๆ
那你在怕什么？
เอ๊ะ ข้าไม่ได้กลัว
既然没人的话，那就换我小名。
สายตาแบบนี้ของศิษย์พี่ใหญ่ไม่ดีแล้ว นางแกล้งทำ
让开，小师叔，明明是我先来的。
终于舍得出来了。
说吧，为什么科儿会在你房间？
ความหวังอยู่ที่เธอแล้ว
大师伯，小师叔说他要跟我双修。
อย่าพูดอะไรแมวๆสิ ข้าไม่ได้พูดสักหน่อย
啊，小师叔，你不要这个样子，我害怕，我答应你就是了。
สัญญากับผีดิ
哦，既然你这么想双修的话，那要不要跟我试试啊？
师姐，难怪你这么不想要小师弟跟我一起修炼，原来是有这种念头啊！
有你什么事儿？小师弟都被你带坏了。
师姐，强扭的瓜是不甜的，要不我们问问本人的想法吧。小师弟，你要不要跟我一起修炼呢？
和我和我。
都给我闭嘴！别逼我动用门规。
哎呦，我好害怕。
用啊，你倒是用啊！反正师傅天天收拾我，我的抗性已经很高了，不差这一次。
ทุกคนหยุดทะเลาะกันเถอะนะ
那你选。
อันนี้ก็คงไม่ต้องแปลหรอกมั้ง ยืนกันซะขนาดนี้ เออ แน่นอนครับผม เลือกไม่ถูกอันนี้เลือกไม่ถูกเลยจริงๆ คือเออ
科尔毕竟是新来的。
ยังไงก็มาก่อนแล้วนะ
我们来这儿干嘛呀？
จะอะไรซะอีกล่ะ ก็เพื่อการบำเพ็ญอ่อนๆของเจ้าไง
哎，
ศิษย์พี่รอง
二师伯，
我来了有什么奇怪？你们不去修炼，来这里干嘛？
ข้าพบว่าพรสวรรค์ของเคอเอ๋อไม่ได้เลวร้าย แต่พลังตบะกลับไม่ก้าวหน้า ข้ายังหาสาเหตุไม่เจอ เลยมาที่นี่เพื่อจะรู้อะไรบ้าง
那我帮你们找找。
ดี แยกกันหาดีกว่า
小师叔，我找到了一本丹录，里面记录了凝神丹的炼制方法，可以帮助修士清心凝神，我觉得对我还挺有用的。
你果然还是小孩子呢，没见过什么世面。当然是我选的这本好。
讨厌，我才不是小孩子呢！
小师弟，你说吧，选谁的？
เลือกไม่ถูกครับผม แน่นอนครับ เลือกไม่ถูกเลย ด้วยนิสัยของเคอเอ๋อแล้ว ใช้พลังภายนอกอย่างการกินยาดีกว่า เลือกตำรายานี่แหละ
嗯，这最后一味草是什么呀？
เป็นอะไรไป
什么什么草？反正现在能找到的是喜春草、折耳草、积雪草，要不都试一试吧。
สีแดงทำด้วยหญ้าเลือดไก่ สีเหลืองทำด้วยหญ้าวสันต์ สีเขียวคือหญ้าหูพับ
哎，看着怪瘆人的。
呃，这该不会有毒吧？
ลองดูเถอะ เรายังอยู่ในสำนัก ไม่มีทางเป็นเรื่องใหญ่หรอก
嗯，那你帮我选个口味吧。
เออ อันนี้ให้เลือกยา ผมไม่รู้จักทั้งสามอันเลยนะ มันคืออะไรอะ่ะ ผมเลือกอันกลางไปก่อนแล้วกันนะ อันนี้ สีเหลืองหายากนะ
嗯。啊！我怎么突然觉得好热呀？
ร้อนเหรอ เม็ดยารวมจิต
丹不该是让人感觉清爽，
ควรทำให้สดชื่นสิ สงสัยจะไม่ใช่หญ้าวสันต์ ทำไมหน้าแดงอย่างนั้นน่ะ เอ๊ะ ใจเย็นนะใจเย็นๆก่อน
冷静啊，冷静，你冷静。
我，我就是太热了。
เดี๋ยวข้าหายาแก้พิษมาให้
哎，别走，你，你就是我的解药。
ไม่ได้นะ เจ้ามีสติหน่อย เออ
终于又熬过了一天，
ในที่สุดก็ผ่านไปได้อีกวัน แต่ไม่เห็นท่านอาจารย์เลยแฮะรู้สึกไม่ชอบมาพากล
但是没看见师傅，觉得有些不妥。
หอ ใครตีข้าจนสลบ ข้าอยู่ที่ไหน ทำไมรู้สึกเปียกๆนะหืม ท่านอาจารย์
好看吗？
ท่านอาจารย์ คราวนี้ท่านจะทำอะไรอีก
我问你好看吗？
นี่เป็นบทสนทนาที่ศิษย์กับอาจารย์ควรมีเหรอ ท่านก็เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยอะ ครั้งสุดท้ายที่ข้าลงเขาเพราะท่านเกือบถูกคนพักงานจับตัวไป
孽徒，为是我好心带你来偷泡圣泉，你还埋怨上了？
นี่อาจารย์หรือนี่อ่ะ สาดน้ำใส่ท่านอาจารย์กับ ลากท่านอาจารย์ ลงน้ำ ลากไปกินในน้ำ เราเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เบาๆกันไหม เบาๆ เบาก็แย่แล้ว ไม่เบาเว้ย ลงมา
你干什么？
เดี๋ยวนะ
那个
แอบแช่หมายความว่ายังไง
偷跑是什么意思啊？
哦，意思是这是别人家的池子。
啊？
อ๋อ เดี๋ยวนะ
小凡凡，你惨了，你得罪我了。你可知你泡在这羽化池中，会激发你纯阳灵根的阳气？
啊？
หมายความว่ายังไง
意思是，对于修为不足的女修来说，你现在就是啊！不好了，快来人呐！这里有一个男人，还是赤条条的。
赤条条的男人。
哪呢？哪呢？
อธิบายอย่างจริงจังกับใช้ไหวพริบในการแก้ปัญหา เออ ไหวพริบอยู่แล้ว เรามีไหวพริบที่ดี เออ
呃，其实是这样，
คืออย่างนี้นะ ข้าเป็นศิษย์ของสำนักโม่
我是莫门子弟，
ได้รับจดหมายบอกว่าสระนี้มีน้ำรั่ว
接到来信说这里池子发生漏水事件，宗门特意派我来维修的，
สำนักเลยส่งข้ามา ตอนนี้ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
现在已经修好了。
什么？漏水？
ใช่
对啊，
พวกเจ้าดูสิตอนนี้ยังรั่วอยู่ไหม
你们看看，现在还有漏吗？
好像确实不漏了。
ใช่
是吧？
ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวก่อน
嗯，那没事，我先走了，
เดี๋ยวจะส่งบิลมาให้ทีหลังนะ
账单回头寄给你们啊。
啊，好的，那辛苦你了。
โอ้
坑逼师傅又误我，还好那几个小仙女都不太聪明的样子。
อันนี้ตำแหน่งปัจจุบันเราอยู่ที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ แน่นอนว่าท่านอาจารย์หลอกข้าอีกแล้ว ท่านอาจารย์เนี่ย หลอกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ แล้วข้าก็แล้วเราก็ยังจะพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีก แต่โชคยังดีนะที่พวก ศิษย์หญิงเนี่ยดูไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่นะครับ โดนเราหลอกง่ายเหลือเกิน
哎呀，耽误了一天修炼，
อ่าทางนี้ก็คือ
大师姐她
สำนักเซียนของเรานะครับซึ่งไอ้สีชมพู
人美心善，应该会原谅我的吧。
ที่อยู่หน้าชื่อเนี่ยแสดงให้ให้เห็นว่า ตรงเนี้ยมี quest อยู่นะครับ ไอ้ที่สีเหลืองๆไอ้รูปตาแผนที่เนี่ยก็คือที่ที่เราอยู่นะครับ ตรงนี้คือที่ที่เราอยู่
坑逼师傅又，
ตรงนี้คือมี quest ไปงั้นเราไปต่อเลยแล้วกัน
哎呀。
แมป โอ้ ในที่สุดก็กลับมาได้ รู้สึกว่าพรุ่งนี้ศิษย์พี่ใหญ่คงไม่ปล่อยข้าไปแน่ เมื่อวานข้าไม่ได้มา
昨天没来是因为身体不舒服。
เพราะข้าไม่สบาย
待会儿你会更不舒服。出招！我只用了筑基初期的力量就把你轻松放倒。最近没好好练功吧？说，昨天去哪儿了？
ศิษย์พี่ใหญ่ ปล่อยข้าก่อนได้ไหม ถ้าโกหกโดยไม่มีหลักฐาน ศิษย์พี่ใหญ่ไม่เชื่อแน่ ถ้าพูดความจริง ฝาก็รู้ว่าอาจารย์คนนั้นเชื่อถือไม่ได้ ต้องวุ่นวายอีกแน่ ข้าควรทำยังไงดี พี่ลองพาข้าไปฝึก อันนี้เคอเอ๋อขนของอะไรสักอย่าง นี่เป็นข้ออ้าง อันนี้ก็คือแบบ ท่านอาจารย์ตีข้าแล้วก็พาลงเขา ตอบอันกลางก่อนแล้วกัน ผมไม่ค่อยแน่ใจนะมันแปลว่าอะไรเนี่ย เมื่อวานเคอเอ๋อ ให้ข้าลงเขาไปซื้อของเป็นเพื่อน
是吗？
嗯。
你确定？
เออ แน่ใจครับ
大师伯，小师叔，
可儿，昨天你去干嘛了？
昨天，小师叔，你伤风了。
他再咳嗽就得伤身了。
เจ้าจงใจทำใช่ไหม
昨天我也没干嘛呀，我师傅见我修炼的好，一高兴就闭关了，我就去后山玩了。
师傅是又被你气自闭了吧？
嗯。
你知道骗我的下场的。来。
คือเออรอข้าก่อนเถอะ
我等着，
ถ้าข้าไม่ตาย
还要弄不死我，
ข้าจะกลับมาฆ่าเจ้า
我就回来弄死你！
ศิษย์พี่ใหญ่ ฆ่าข้าเถอะอย่าให้ข้าต้องทรมานเลย
你给我来个痛快的吧。
怎么办？我样样都想用，但是又有点舍不得你。
งั้นก็ปล่อยข้าไปเถอะ
那放过我。
玉不琢不成器，不惩罚你，你就不会记住教训。要不你自己选一个。
ฮะดูหน่อยสิ อะไรก็ไม่รู้ เจ็บ โคตรเจ็บ ตุ๊กตาล่ะ ถูกมัด
捆绑，呃，我选这个布偶。啊，
ข้าเลือกตุ๊กตา อันนี้
你确定吗？换一个吧。
ไม่เปลี่ยน ไอ้นี่แหละ ไม่เคยมั่นใจอะไรขนาดนี้มาก่อน
我此生从未如此坚定过。
不愧是我师弟，居然主动选择了最严酷、最残忍的惩罚。
ฮะมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
这是我们宗门的秘宝人偶搓澡师王刚。
นี่คือชีวิตบำเพ็ญเซียนที่โชคร้ายของผม
这就是我不幸的修仙生活。
เอาเราก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเป็นแค่ prologue ของเกมนี้นะครับ ตัว demo อันเนี้ยซึ่งมันยังมีผมคิดว่าน่าจะยังเล่น chapter ที่หนึ่งได้นะครับ แต่ว่าเอาเป็นตอนหน้าแล้วกันนะครับ ตอนหน้าค่อยมาเจอกันครับกับ chapter ที่หนึ่งสำหรับตอนนี้นั้นลาไปก่อนฮะ